สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องโดราเอมอนตอนตะลุยแดนมหัศจรรย์กันนะครับ โนบิตะและเพื่อนๆคุยกันว่าอยากจะไปผจญภัย อยากจะไปยังที่ที่ยังไม่มีใครสำรวจ จึงขอให้โดราเอมอนช่วย โดราเอมอนจึงปล่อยจรวดเพื่อค้นหาพื้นที่ที่ยังไม่มีใครได้เคยสำรวจมาก่อน โดยการถ่ายภาพดาวเทียม ซึ่งส่วนใหญ่มาจากแอฟริกา จนกระทั่งแม่ขอให้ไปซื้อของที่ตลาด โนบิตะจึงพักชั่วคราวแล้วไปซื้อของมาให้แม่ ระหว่างทางเขาพบสุนัขจรจัดตัวหนึ่งแต่ไม่ได้สนใจจึงรีบไปจ่ายตลาด แต่โนบิตะกลับมาพร้อมไส้กรอกป้อนให้สุนัข สุนัขดีใจตามโนบิตะกลับบ้านมาด้วย แม่โนบิตะได้ทำกระเป๋าตังค์หาย โนบิตะโดราเอมอนจึงออกไปช่วยตามหา แต่ก็ได้สุนัขตัวนี้หากระเป๋าจนเจอ โนบิตะจึงขอเลี้ยงสุนัขตัวนี้ คุณแม่ก็อนุญาตแต่โดยดี เพราะมันช่วยเธอหากระเป๋าตังค์นั่นเอง โนบิตะและโดราเอมอนดีใจมาก ทั้งสองทำความสะอาดอาบน้ำให้สุนัขและตั้งชื่อให้มันว่าเปกโกะ โนบิตะโดราเอมอนค้นหาพื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจกันต่อ แต่มันก็เป็นเรื่องยากเมื่อมีรูปถ่ายเยอะเกินไป จึงจะพาเปกโกะไปเดินเล่นเพื่อคลายเครียด แต่เปกโกะไม่ไป โนบิตะจึงพาโดราเอมอนไปเดินเล่นแทน และทั้งสองก็ผล็อยหลับไปที่ป่าภูเขาหลังโรงเรียน เมื่อทั้งสองกลับมาก็พบว่าเปกโกะได้ปรับแต่งอุปกรณ์ดังกล่าวในขณะที่โนบิตะและโดราเอมอนไม่อยู่ และพบรูปปั้นยักษ์ลึกลับที่ไหนสักแห่งในแอฟริกา โนบิตะจึงไปปรึกษากับเดคิซุงิแล้ว เขาก็ได้ข้อสรุปว่าพื้นที่ที่รูปปั้นไม่เคยถูกสำรวจ เพราะมีหมอกหนาปกคลุมอยู่รอบๆเสมอ เรียกว่าป่า Heavy Smoker ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีผลกับภาพถ่ายดาวเทียมของโดราเอมอน ด้วยความตื่นเต้นที่อาจพบสิ่งที่ไม่มีใครค้นพบ โนบิตะ โดราเอมอน และผองเพื่อน รวมทั้งชิซุกะ ไจแอนท์ และซูเนโอะจึงวางแผนออกเดินทางเพื่อค้นหารูปปั้นกัน วันแรกของการเดินทาง ไจแอนท์รู้สึกหงุดหงิดที่ทุกคนเอาแต่พึ่งพาอุปกรณ์ของโดราเอมอนมากเกินไป รวมถึงชิซุกะที่ใช้ประตูไปไหนก็ได้เพื่อกลับบ้านไปฉี่รวมถึงใช้อุปกรณ์เพื่อต่อสู้กับสัตว์ป่าต่างๆ ด้วยความโกรธไจแอนท์จึงล้มเลิกภารกิจนี้ไป อย่างไรก็ตามในตอนกลางคืนในห้องของไจแอนท์เอง รูปปั้นลึกลับได้มาเยี่ยมเขาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติที่ซ่อนอยู่ก่อนที่จะหายตัวไป ไจแอนท์สนใจที่จะออกผจญภัยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้บอกให้โดราเอมอนทิ้งอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เมื่อวันก่อนเอาไว้ก่อนออกเดินทาง เมื่อพวกเขาล่องเรือในแม่น้ำที่เต็มไปด้วยจระเข้ไจแอนท์ขว้างลูกมะพร้าวไปที่จระเข้โดยลืมที่จะบังคับเรือทำให้เรือไปชนหินทำท่าว่าจะจมเร็วๆนี้ โดราเอมอนจึงใช้ประตูไปไหนก็ได้เพื่อหนีจากเหตุการณ์เลวร้ายนี้ แต่ประตูก็ถูกจระเข้กินไปซะนี่ เป็กโกะผู้กล้าหาญตัดสินใจกระโดดลงน้ำเพื่อล่อจระเข้แต่ก่อนที่สุนัขจะเสียท่าก็ได้พวกชนเผ่าพื้นเมืองมาช่วยเอาไว้ได้ ชนเผ่าบอกพวกเด็กๆว่าการที่จะไปที่รูปปั้นลึกลับนั้นต้องผ่านทุ่งหญ้าสวรรณาที่เต็มไปด้วยสิงโตและช่องเขาลึกมาก สิ่งนี้ทำให้ทั้งกลุ่มหวาดกลัว แต่ใจแอนอ้างว่าเขาจะได้รับสมบัติบนรูปปั้น ซึ่งทำให้ชาวพื้นเมืองโกรธเคืองที่เชื่อว่าการทำเช่นนั้นจะสาปแช่งหมู่บ้านของพวกเขา คืนนั้นเมื่อกลุ่มตั้งแคมป์และคร่ำครวญกับสถานการณ์ที่ไม่มีอุปกรณ์วิเศษของโดราเอมอน ใจแอนกล่าวหาว่าพวกเขาตำหนิตัวเองจึงโกรธจัดเข้านอน แต่เมื่อเป็กโกมาปลอบเขา เขาก็ร้องไห้ออกมา เมื่อกลุ่มไปถึงทุ่งหญ้าสวรรณารูปปั้นลึกลับก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง และขับไล่สิงโตออกไป เมื่อพวกเขาไปถึงก้นเหวลึกได้อย่างปลอดภัย เสียงร้องโหยหวนที่ว่าก็คือเสียงของน้ำพุร้อนใต้ดินนั่นเอง เปกโกะซึ่งตอนนี้ไว้ใจกลุ่มนี้อย่างเต็มที่ก็เปิดเผยว่าตัวเองเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรสุนัขสองเท้าที่มีความเฉลียวฉลาดเท่ามนุษย์ เขาเล่าต่อว่าดาบูรันดารัฐมนตรีผู้ชั่วร้ายและดร.คอสลูกสมุนกำลังวางแผนที่จะพิชิตโลกลอบสังหารกษัตริย์และเผลอโยนเปกโกะที่ติดอยู่ในโลงศพลงไปในแม่น้ำใต้ดินในช่องเขาทำให้เขาได้พบกับโนบิตะ โดราเอมอนและผองเพื่อนตัดสินใจช่วยเขา อันดับแรกพวกเราต้องค้นหาบุรุซาสุหนึ่งในบอดี้การ์ดผู้ภักดีของเปกโกะแต่พบว่าเขาถูกทหารของดาบูรันดาจับไป หลังจากช่วยเหลือลูกสุนัขชื่อชิปโปะแล้ว พวกเขาก็ได้ปลดปล่อยบุรุราซาสุจากคุก แต่ดาบูรันดาและซาเบรุผู้บัญชาการกองทัพของเขารู้ว่าเปกโกะกลับมาแล้ว จึงเริ่มค้นหาตัวเขาและกลุ่มของโดราเอมอน ดาบูรันดายังเปิดเผยว่าเขามีเจ้าหญิงสเปียนาเป็นเชลยอยู่ในวัง ในขณะที่ทุกคนกำลังซ่อนตัวจากทหารของดาบูรันดานั้น บูรุซาสุเล่าว่ามีคำกล่าวว่าเมื่อโลกถูกความมืดปกคลุม นักเดินทาง10คนจะมาเคลื่อนย้ายหัวใจของรูปปั้นเพื่อช่วยพระราชวัง โดราเอมอนคิดว่านักเดินทางคือเขา โนบิตะ ชิซุกะ ใจแอนและซูเนโอะแต่ตระหนักว่ามีเพียง5คนเท่านั้น เมื่อชิปโปะหิว โดราเอมอนก็ใช้เครื่องทำนายสัญญาเพื่อทำให้ทุกคนอิ่มท้อง แต่ว่าต้องทำตามสัญญาในวันรุ่งขึ้นนะ ในคืนถัดมาคนกลุ่มนี้ไปที่รูปปั้นแต่ถูกทหารของดาบูรันดาซุ่มโจมตี บุรุซาสุเผชิญหน้าทหารและปล่อยให้เปโกะผ่านไป แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ถูกดร.คอสและกองบินต้อนจนมุม เปโกะเต็มใจที่จะสู้กับกองทัพและบอกให้ทุกคนหลบหนีไป แต่ใจแอนก็ติดตามเขาและในไม่ช้าทั้งกลุ่มก็ทำตาม ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจไปที่รูปปั้นด้วยกันซึ่งมีดาบุรันดา ซาเบรุ และกองทัพคอยคุ้มกัน เมื่อโนบิตะสงสัยเกี่ยวกับคำพูดโบราณของนักเดินทาง10คน ชิซุกะจึงใช้เครื่องทำนายล่วงหน้าเพื่อขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นกลุ่มที่สองของโดราเอมอน โนบิตะ ชิซุกะ ไจแอนท์ และซูนิโอก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมอุปกรณ์อาวุธครบครัน ทั้ง 5 คนต่อสู้กับดาบุรันดาและกองทัพของเขา ในขณะที่กลุ่มหลักเข้าไปในรูปปั้นตามด้วยซาเบรุ เมื่อโนบิตะตามไม่ทัน ซาเบรุก็ตามมาทัน แม้จะได้รับดาบเทนโคมารุ โนบิตะก็ใช้เวลานานในการดวลกับซาเบรุผู้ชำนาญก่อนจะเอาชนะเขาได้ในที่สุด กลุ่มที่ต่อสู้กับกองทัพก็ถูกบีบให้ล่าถอยเช่นกัน เมื่อดร.คอสมาถึงพร้อมกับฝูงบินทางอากาศ ในที่สุดเปกโกะและคนอื่นๆในกลุ่มก็สามารถเข้าถึงหัวใจของรูปปั้นได้ ซึ่งเป็นกลไกในการทำให้รูปปั้นมีชีวิตเหมือนหุ่นยนต์ เมื่อใช้มัน ดร.คอสและกองทัพก็พ่ายแพ้ และดาบุรันดาก็หนีไปที่พระราชวัง เขาพยายามพาเจ้าหญิงสเปียนาไปด้วย แต่เปกโกะใช้รูปปั้นเดินทางมาถึงทันเวลาและช่วยเธอไว้ ในไม่ช้าเปกโกะก็กลายเป็นผู้ปกครองอาณาจักรโดยชอบธรรม และโดราเอมอนอีกตัวก็มอบประตูบ้านใหม่ให้โดราเอมอนตัวเดิมเพื่อกลับบ้าน เมื่อกลุ่มกลับมาถึงบ้าน พวกเขาตระหนักว่าเรายังคงต้องปฏิบัติตามคำสัญญาสุดท้ายที่ให้ไว้จากเครื่องให้คำมั่นสัญญาที่คาดการไว้ โนบิตะจึงพาทุกคนไปที่ time machine เพื่อย้อนเวลากลับไปช่วยตัวเองในอดีตต่อสู้กับกองทัพของดาบุรันดาและเข้าไปในรูปปั้น แล้วเรื่องราวนี้ก็จบลง